เรื่องสัปเหร่อ นะคะ สัปเหร่อวันนี้ น่าจะเกิน500ล้านแล้วเพราะเมื่อวานนี้500ล้าน แล้วก็มีคนไปดูกันเยอะแยะมากมายนะคะคนที่เป็นนายทุนนะคะให้กับน้องต้องเตเนี่ยไปสร้างหนังเรื่องนี้ก็คือ เป็นสสของจังหวัดสุรินทร์นะคะพรรคภูมิใจไทยค่ะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องแปลกใจที่ในวันที่พรรคภูมิใจไทยนำโดยคุณอนุทินเนี่ยนะคะพาสมัครพรรคพวกหรือลูกพรรคเนี่ย ไปดูหนังเรื่องนี้กันนั่นเอง นะคะทีนี้มีคนไปขุดค่ะว่าต้องเตเนี่ยนะคะ ก็คือไปขุดตอนที่เขาเคยปราศัย เพราะต้องเตเนี่ยเป็นนิสิตของม.สารคามนะคะซึ่งตอนที่มีการชุมนุม ช่วงของกลุ่ม ราษฎรนะคะคงจำกันได้นะคะที่มัน มีการชุมนุมกันแล้วก็จะมี กลุ่มธรรมศาสตร์อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายตอนหลังก็มีทั้งกลุ่มทะลุนั่นทะลุนี่เข้าไปร่วมกัน นะคะมหาวิทยาลัยสารคามเป็นมหาวิทยาลัยที่มี นิสิตนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยเยอะหลายคนแล้วก็เป็นตัวดังๆตัวตึงๆทั้งนั้นเลย มุมมองของสลิ่มนะคะซึ่งวันนี้สลิ่มเนี่ย หลายๆคนที่เป็นสลิ่มเพราะ ออกมาเป่านกหวีดก็เยอะนะคะเพราะฉะนั้นสลิ่มที่ออกมาเป่านกหวีดเนี่ย เขาก็จะเรียกกันว่านะคะกปปส. กลุ่มกปปส.นะคะซึ่งพอมันมีการ เลือกตั้งในปี66เนี่ยนะคะที่พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านั้นก็จะมีการประกาศยุบสภาแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งนะคะ เราก็จะได้เห็นปรากฏการณ์นะคะกปปส.กูเปลี่ยนไปเป็นส้ม <laughs> นั่นแหละค่ะนะคะซึ่งดิฉันก็ขำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะคะมุมมองทางการเมืองเนี่ย มันเปลี่ยนได้ค่ะ อย่างตัวดิฉันเองก็เคยเป็นคนที่ใส่เสื้อเหลืองมาก่อนแต่ไม่ได้เป็นพันธมิตรนะคะ แต่หลังจากที่เรามาเป็นเสื้อแดงแล้วเราก็จะใส่แต่เสื้อแดง นะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีสีแดงค่ะมันไม่มีสีเสื้อเลยสีเสื้อที่มัน พูดง่ายๆว่าละลานตาไปหมดก็คือ ตอนที่ทักษิณเนี่ยนะคะทำ เขาเรียกอะไรนะคะ คือเป็นคนที่รณรงค์ให้คนไทยเนี่ยใส่เสื้อสีเหลืองกันจำได้ใช่ไหมคะเหลืองไปทั้งแผ่นดินเลยตอนนั้น ก็หลังจากนั้นมานะคะก็มีการรัฐประหารปี49ก็ยังไม่มีเสื้อแดงนะคะก็คือยังเป็นแบบกลุ่มอะไรอะกลุ่มนปก.อะไรต่ออะไรนู่นนี่นั่น นะคะภายหลังคนที่ทำให้เกิดเสื้อแดงเนี่ยก็คือสามเกลอ คือคุณวีระจตุพรแล้วก็คุณณัฐวุฒิ นั่นแหละค่ะต้นกำเนิดของสามเกลอเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดเสื้อแดงขึ้นจนกระทั่งหลายๆคนเนี่ยก็ เป็นแดงนปช.ส่วนตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะก็คือ เราเป็นแดงเพราะเราไม่อยากเห็น อะไรที่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็เป็นแดงเพราะคุณทักษิณนี่บอกเลย นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เป็นแดงตลอด ไม่เคยเปลี่ยนสีเลยทีนี้วันนี้ดิฉันบอกว่าทำไมจะต้อง ขุดเรื่องนี้ขึ้นมา การที่คนเนี่ยชู3นิ้วนะคะดิฉันบอกว่าดิฉันเองก็ยังเคยชูเลย เพราะคำว่า3นิ้วนะคะมันไม่ได้หมายถึงเป็นพวก3กีบ นึกออกไหมคะว่าเราเนี่ยถูกด้อยค่าในเรื่องของการชู3นิ้วมาตั้งแต่พวกสลิ่ม ที่เรียกคนที่ชู3นิ้วว่าพวก3กีบ ซึ่งคนที่เป็น3กีบแล้วยังไงหรือคนที่ชู3นิ้วแล้วยังไง นะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่วันนี้จะมาพูดถึงว่าการที่จะมีหนังไทยเรื่องหนึ่งที่ สามารถฝ่าอะไรต่ออะไรมาได้ จนกระทั่งเป็นหนังที่ทำรายได้ทั้งที่ลงทุนอยู่แค่ น่าจะลงทุนอยู่ประมาณ ไม่กี่ล้านบาทเอง นะคะ แต่วันนี้กระแสที่มัน ซึ่งดิฉันเองก็ยังไม่ได้ดูนะคะ แต่พอรู้ว่าเป็นคนไทยสร้าง พอรู้ว่ามันเป็น คนอีสานคนอะไรดิฉันก็สนับสนุนไปแล้วพูดง่ายๆว่าให้ใจไปแล้วแล้วก็ไม่เอาคืนด้วย นะคะประเด็นที่ฉันจะพูดถึงในวันนี้ก็คือสลิ่มนะคะยังไงยังไงมันก็เป็นสลิ่มค่ะ แม้กระทั่งวันนี้นะคะก็ไม่อยากให้คนเรียกตัวเองว่าสลิ่มแล้วนะบอกอย่ามาเรียกว่าเป็นสลิ่มดิฉันก็เลยบอกว่าคือพวกคุณน่ะนะคะจะไปเรียกเป็นอะไรก็คือเป็นพวกคุณนั่นแหละบางทีมองหน้ารู้เลยนะคะทุกคนเป็นเหมือนดิฉันไหมคะเวลาที่เจอพวกพันธมิตรหรือเจอพวกสลิ่มเนี่ย หรือเจอพวกกปปสเนี่ยมันคนพวกนี้มันเหมือนมี รังสีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรามองปุ๊บเรารู้เลยว่าอีนี่มันต้องเป็นพันธมิตรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆนะคะ บางคนเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่า อากัปกิริยาของเขาหรือแม้กระทั่งการวางตัวหรือการมองคนคนพวกนี้นะคะมันจะเห็นชัดเจนเลย นะคะ หนังไทยเรื่องหนึ่งนะคะที่ทำรายได้ขนาดนี้ ถูกขุดว่าน้องต้องเตเนี่ยหรือผู้กำกับเรื่องนี้ เป็นคนที่เคยขึ้นเวทีปราศัยว่า เคยฟังเพลงเพลงหนึ่งนะคะ มาเพลงนี้ก็คือเพลงเราจะทำตามสัญญานั่นก็หมายความว่าน้องต้องเตกำลังจะถูกพวกสลิ่มแบนค่ะ นะคะหมายความว่า อย่าไปดูมันเพราะว่ามันเป็นคนที่เคยร้องเพลงล้อเลียนลุงตู่ ซึ่งในช่วงตอนที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปี ตอนที่มี เลือกตั้งปี62แล้วหลังจากปี62เนี่ยจะเยอะมากเพราะว่าตอนช่วง4ปีแรกเนี่ย มันมีมาตรา44ก็คนจะออกมาก็ไม่เยอะ แล้วก็ออกมาแล้วก็ ทำกิจกรรมอยากเลือกตั้งบ้างไล่ลุงตู่บ้างอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็กลับบ้าน นะคะแต่ว่าพอมาถึงตอนช่วงปี62เนี่ยก็คือมามีการเลือกตั้งถูกไหมฮะ แล้วก็คนเหล่านี้ที่ต้านหรือแม้กระทั่งโน้ตอุดมพวกนี้เขาก็ออกมาพูด นะคะคือออกมาไล่ลุงตู่ออกมาแซะออกมาแขวะนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นะคะแล้วน้องต้องเตเนี่ยก็ขึ้นเวทีก็ร้องเพลง ใครว่าที่ มีเพลงหนึ่งที่ชอบก็คือเพลง เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานเนี่ยนะคะนั่นแหละค่ะสลิ่มมันแบน นะคะ ตัวดิฉันเองก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะคุณรามนะคะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาแล้วก็คิดไว้เหมือนกันว่าจะดูนะคะแต่สำหรับตัวดิฉันเองแล้วเรื่องหนังหรืออะไรเนี่ยไม่ได้เข้าโรงหนังมาเป็น10 ปีแล้วค่ะ นะคะเพราะว่ามันไม่รู้จะดูอะไร แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะคะแล้วก็หนังไทยที่ทำเงิน500กว่าล้านดิฉันไม่แคร์แล้วค่ะต่อให้หนังเรื่องนี้นะคะสลิ่มเป็นคนสร้างกปปส.เป็นคนสร้างพันธมิตรเป็นคนสร้าง ดิฉันก็ต้องยินดีกับเขาเพราะนี่คือหนังของคนไทยอ่ะเขาทำแล้วได้เงิน แต่พวกนี้เริ่มก่อวอร์ดกันแล้ว นะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ วันนี้ดิฉันกำลังจะพูดว่า อย่างกรณีของพิธาเนี่ยนะคะที่มีนิตยสารดังระดับโลกฉบับหนึ่งเนี่ยเชิญไป ในฐานะเป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะแล้วก็เดินทางไปที่อเมริกา แล้วก็มีการเข้าไป ในงานหรืออะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะแล้วก็มีการถ่ายภาพกันออกมา ซึ่งนะคะในการถ่ายภาพเนี่ยไม่ผิดค่ะ เขายอมถ่ายได้ไหนๆไปถึงเมืองนอกแล้วนะคะแต่มันผิดตรงที่ จะเอามาคือดิฉันบอกว่าเอามาเนี่ยมันยังไงอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ร้อนรู้หนาวรู้สึกรู้สาอะไรเลย ก็คือ มันไม่ใช่เป็นภาพที่บังเอิญแฟนคลับถ่าย แล้วก็ไม่ใช่เป็นภาพที่ มีคนที่แบบ ด้อมของตัวเองหรือแฟนคลับอะไรพวกเนี้ยนะคะไปถ่ายแต่เขาตั้งใจจัด พูดง่ายว่า เหมือนทำ prop มาเลยว่าฉันจะมาถ่าย เหมือนมาถ่ายแบบเหมือนไปถ่ายอะไรที่มันเป็นงานเป็นการเลยนะไม่ได้อะไรเลย ตรงนี้แหละค่ะดิฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า บรรดาด้อมเขาเนี่ยก็สรรเสริญเยินยอกันซึ่งก็โอเค นะคะถามว่าพิธาเนี่ยนะคะที่ดูในรูปเนี่ยหล่อไหมดิฉันก็บอกว่าหน้าตาดี แต่มันผิดตรงที่คุณไปเอานะคะคุณไปโพสต์ว่านี่คือแคนดิเดตนายกของประเทศไทย แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับนายกเศรษฐา ดิฉันบอกว่า เป็นแคนดิเดตนายกของประเทศไทยตอนไหน เพราะว่าตอนนี้ก็คือเรามีรัฐบาลแล้ว และนายกรัฐมนตรีคือคุณเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทย นี่แหละค่ะที่จะพูดว่า เอายังไง คุณยังไม่ยอมวางมือหรือ ยังคงบอกว่านี่คือนายกของเรา ไอ้นายกที่อยู่มาอยู่ในเวลานี้คือนายกที่ป้นเข้ามาพวกตระบัดสัตว์นายกตัวจริงอยู่นี่ โอ้ดิฉันบอกว่าอย่างนี้มันจะไปกันยังไง นะคะแล้วก็หนังไทยที่ทำเงิน500กว่าล้านดิฉันไม่แคร์แล้วค่ะต่อให้หนังเรื่องนี้นะคะสลิ่มเป็นคนสร้างกปปสเป็นคนสร้างพันธมิตรเป็นคนสร้าง ดิฉันก็ต้องยินดีกับเขาเพราะนี่คือหนังของคนไทยอ่ะเขาทำแล้วได้เงิน แต่พวกนี้เริ่มก่อวอร์ดกันแล้ว นะคะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือ จะต้องคือพวกคุณจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกเมื่อไหร่เช่นหมอวรงค์เนี่ย นะวันนี้ก็มีการพูดถึงกรณีของคุณทักษิณ แล้วก็มีการปลุกระดมคนขึ้นมา ก็คือไม่ได้ปลุกระดมนะฮะแต่คือพูดในลักษณะที่ว่าทุกคนเนี่ยต้องออกมาต่อต้านนะ เพราะว่ารัฐบาลนี้จะนู่นนี่นั่น แล้วเราจะหาความสุขสงบกันตรงไหน เมื่อมีรัฐบาลขึ้นมาแล้ว